แม่เหมียวขึ้นมานั่งรถแล้ว แมวน้อย แมวน้อย สวัสดี สวัสดี ศรีสุดา จับทวีพัดกับตัวน้องเราได้แล้ว เล่นกันแล้ว พิสมัย พิสมัยมาแล้ว พิสมัยเล่นกับน้องเด้อ แก๊ว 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว เด็กๆ วิ่งมาแล้ว นำโชคก็มา นำโชคก็มา เพชรดำน้อย ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีเล่นอะไรครับ ไปขูดเบาะรถแล้วตุ๊ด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 นั่นแหละ จารุณี พิสมัยไปไหน เช้านี้มาออกมาเล่นกับแมว พิสมัยครับ แมวน่ารักทุกตัวเลยครับ พาเพชรดำออกมาเล่นตามสวนนะครับ สวนมะละกอ ตรงนี้ก็เป็นสวนฟักทอง ฟักทองกำลังออกลูกเยอะแยะเลยครับ พาโรย พาโรยออกมาเล่นแล้วลูก ออกมาเล่นกับเพชรดำแล้วลูก ออกมาเล่นยามเช้า ตรงนี้ก็มีเป็นสวนข้าวโพด ปลูกข้าวโพดไว้กินนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ